สวัสดีนะครับ เอฟ ซี นะครับผม สายคูโบต้านะครับ แล้วก็ยี่ห้ออื่นๆนะครับ ครับวันนี้ก็มาไถนะครับ ไถกบฟางข้าวนะครับ เตรียมหว่านนะครับ เดือน ปลายปลายเดือนมีนาคมนะครับ มากับเจ้า คูโบต้านะครับ แอล สี่ศูนย์ นะครับ หนึ่งแปด ดี ที นะครับ ปีนี้ก็นะครับบรรยากาศก็ค่อนข้างนะครับแรงนะครับ ฝนเพิ่งตกประมาณ สองสาม ครั้งนะครับ แล้วก็ พอไถได้ครับ พักร้อนครับพี่น้องนะครับ แดดมากก็ไม่ไหวครับ พัก พักเย็นๆนะครับ กินน้ำเย็นๆก่อนนะครับ ให้ใจเย็นๆครับ ค่อยๆนะครับ เราไม่เร่งไม่รีบนะครับ นะครับ รับจ้างนะครับ นาตัวเองนะครับ ช่วงนี้ก็ ดินก็ยังแข็งนะครับ ถ้าไปรับจ้างนะครับ พี่น้องก็จะว่าเอานะครับ ว่าไถไม่เข้านะครับ มันก็ธรรมดาครับ ฝนเพิ่งตกมาครั้งสองครั้งนะครับ ไถได้ลึกขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับผม ก็ถือว่าเป็น ยอดนิยมนะครับ เราเล่นรถตลาดนะครับ ข้อดีก็คืออะไรนะครับ อะไรมีเยอะนะครับ เราไปศูนย์อยากได้อะไรนะครับ เขาจัดให้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ว่ายี่ห้ออื่นไม่ดีนะครับ ก็ดีแตกต่างกันไปนะครับ สำหรับผมแล้วก็เล่นคูโบต้านะครับ ก็รู้สึกว่าประหยัดน้ำมันนะครับ เติมห้าร้อยนะครับ เมื่อวานนี้ก็ไป ไถ เตรียมปลูกหญ้านะครับ ประมาณ สองสาม งานนะครับ ก็ยังไม่หมดนะครับ น้ำมันก็เหลือประมาณครึ่งถัง ก็ถือว่านะครับโอเคนะครับผมการทำงานนะครับ ไปตามยุคตามสมัยนะครับ ก็พอใช้นะครับ เราก็ไม่ได้ซื้อมือหนึ่งนะครับ ซื้อมามือสองนะครับ สามแสนกว่าบาทนะครับ สภาพก็โอเคนะครับ ก็พอใช้งานได้นะครับ แต่มีบ้างก็คือยางนะครับ ยางหน้านะครับ ก็พอได้เกาะนะครับ ก็สภาพก็โอเคนะครับ ก็พอใช้นะครับ ก็ดูดีนะครับ นะสีเดิมๆนะครับ ถ้ามีบุญวาสนานะครับ ก็คงจะเป็น แอล ห้าสิบ นะครับ เอ็ม ยู สี่สิบเก้า อะไรก็ว่ากันไปนะครับในอนาคตนะครับ แล้วก็ใช้ไปก่อนเท่ากำลังเรามีนะครับ แต่ถ้ามีคนมาจ้างวานนะครับ เราก็ไปนะครับ ถ้าไม่จ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ ไปของเราไป ก็ประมาณอีก สี่ห้า วันนะครับ เดี๋ยวก็หว่านนะครับ อันนี้ก็ใช้นะครับ สายระบายนะครับ ความร้อนนะครับคานหน้านะครับ แต่ว่าเขาก็มีมาให้อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ มาจากศูนย์แต่เราก็เจาะเพิ่มนะครับ ไม่ได้เจาะแล้วครับ ก็มีน็อตขันออกนะครับ สั่งใน Lazada นะครับ เครื่องร้อนครับ มาพักก่อนนะครับ ร้อนมากนะครับ ค่อยๆไถครับ เสร็จ ตอนไหนก็ตอนนั้นนะครับ นะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ชาวไร่ชาวนานะครับ ราคาข้าวก็ค่อนข้างที่จะ ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวก็ขึ้นราคา อดทนสู้ไปครับพี่น้องครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ แล้วค่อยเจอกันนะครับในคลิปถัดไปนะครับ